อุ้ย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 โอ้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 ยเฮ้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 ยตลกตลกตลกเดี๋ยวอย่าขวางจะขึ้นบันไดมึงจะขวางดิวะ เอออะไรวะ อ๋อ เอ้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโอ้ เฮ้ยเอาแล้วล่มไอ้นี่มันล่มแบบล่มแห่งความซวยอะบอกเลยครับถือล่มที่ไรตายทุกที อ่าโอเคพร้อมลุยกันยังเออไปวอร์มกันเลยลงเลยเอาเปิดกล่องดีครับโอ้โอ้โอ้กว่าจะเปิดได้อ่าได้ลูกซองน่าจะเฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่ได้ลูกซองได้ลูกซองเอ้ยตัว อีกตัว เอ้ยลูกศนหมดแม่งเอ้ยลูกศนหมด เซ็งเลยวะเฮ้ยเจอละ มันเดินไปไหนกันวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย อะไรวะน่ะคนเดียวกันปะวะอุ้ยบวกแล้วว่าใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ไม่สร้างอะไรหน่อยเหรอลูกไม่สร้างอะไรหน่อยเหรอลูก หืมมันเปลืองไหม มันเปลืองค่ายาไหมเฮ้ยเดี๋ยวไปดูของก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่เมย เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยลองปลาเดี๋ยว ไอ้หยาเอาไว้ลงเหรอ อุ้ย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 โอ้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 ยเฮ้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 ยตลกตลกตลก แม่งเอ้ย กลัวละกลัวละเดี๋ยวเดี๋ยว โหชิบหายชิบหายเดี๋ยว เออ โอ้โหหลับไปดิครับ ไม่น่าแต่เล่นเลยว่ะ ไปเราบุกรัวๆเลยดีกว่า โอ้โหเป็นฝูงแล้วว่ะ แม่เมย ไปละกูลงละโอ้ โอ้โอ้มันเข้ามาแล้วว่ะชิปชิปมันเข้ามาละ ฝั่งนี้ก็ได้วะ เอ้าไม่มีอะไรอีกโอ้อย่าเพิ่งอย่า เปิดไงวะ โอ้เปิดไม่ได้อีก โอ้แม่งตายดิ อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวอย่าขวางจะขึ้นบันไดมึงจะขวางดิวะ เอออะไรวะตายดิตายดิ โอ้แต่ไม่ฆ่าแล้วนะ ขวางเฉยเลย อุ้ย เดี๋ยวเข้าไปดิ อุ้ย Hello ว่าไงเพื่อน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 ทำไม อยากตายขนาดนั้นเลยออยากตายก็ต้องส่งคอเขานะครับเราก็ คนดีระดับหนึ่งเหมือนกัน ร่มนี่ดีไหม อะไรวะ เฮ้ยดาบว่ะ เฮ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยดูดิ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อน ว่าตายอ่ะใช้แบบเนี้ยเอาแต่ใช้ร่มอ่ะใช้ไม่เป็นไอ้ร่มมันกลางได้ป่าวะ กลางแล้วลงนะปะดูนะ เอ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ โอ้ยไม่มีตกตายแล้วน้อง โอ้ ฟันปลาโอ้ล่าปลาหน่อยโอ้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  เฮ้ ล้มกันก่อนเอ้ยดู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 นะดูนะดูนะ อีหยาโดดลงโดดโชว์ดิโดดล่มโชว์ อีหยา ไม่มีตายแบบเนี้ยบอกเลยลูกกระสุนมา ลูกกระสุนมา ฝึกซ้อมไว้ก่อนอ๋ออ่าเอ้ยเห็นแล้ว ที่ผ่านแล้วมีตัวหนึ่ง หนีเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทางโคตรมั่วเลยนะ โอ้ยอย่าพึ่งโอ้ยเป็นปืนเป็นปืนเป็นปืนเดี๋ยวไอ้เชี่ย เดี๋ยวกูจะสร้างทำไมกูไม่ยิงสวนมันวะ โอ้โหมันยิงแบบอ๋อกูว่าแล้วมันขึ้นมาได้มันมี เวนเอ้ย มีที่ดูดซ่วมเฉยเลยวะ โหเมื่อกี้ใกล้แล้วว่าคือเมื่อกี้ไม่รู้ เมื่อกี้จริงๆไม่เห็นใครเลยปะคือเห็นมันยิงก็คิดว่าเรามีเวลาสร้างไงสักพักแม่งเอาที่ดูดซ่วมมาดูดจ้วบจ้วบจ้วบดึงขึ้นมา ยิงกระบาลหัวหลุดเลยเฮ้ย ไม่มีคนเลยเว้ยแถวนี้อ๋อมีโอ้ บอกว่าไม่มีปุ๊บมาเป็นฝูงเลยทีเดียว อ่าทุบหลังคาซะเลยเสียดายไม่ได้ใช้ร่มเลยอ่ะ อุตส่าห์ได้ร่มร่มทองคำ ใจเย็นดิน้องใจเย็นใจเย็นดิครับใจเย็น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  บอกตัวเองอะใจเย็นข้างในนี้แน่นอน โอ้โหแม่งเอ้ย ยังไงยังไงเสาบัง เสาบังเสาบังเสาบังเหรอเสาบังเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยกูโลกแล้วเดี๋ยวเนี่ยนะกูโลกแล้วกูโลกแล้วกูโลกแล้ว กูโลกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูโลกแล้วกูโลกแล้วอ๋ออ๋อกูโลกเดี๋ยว เดี๋ยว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 สร้างไงวะอ้าวกูยิงเหอะจริงๆโอ้โหเอ้ยทำไม อืมเมื่อไหร่กูจะเล่นเป็นไหนใครจะมาก่อนครับ ไป เอาเอาล่วงอีกกูโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวบวกแล้วบวกแล้ว มันอยู่ไหนวะชิบหายแล้วกูติด เฮ้ยเปลี่ยนอาวุธอยู่เปลี่ยนอาวุธอยู่โอ้โหนี่ไงนี่ไงเขาเรียกไม่มีมารยาทไงต้องสั่งสอนซะหน่อยเปลี่ยนอาวุธอยู่ นะครับก็บอกแล้วเปลี่ยนอาวุธอยู่ก็ยังจะมา เออ สมควรไหมสมควรโดนไหมเฮ้ยแป๊บแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไหนวะเดี๋ยวละ แม่งเอ้ยทีเดียว ไปละไปละกูล่าละล่าละแบบเนี้ย รออะไรอะครับ กูขอสาดทีเดียวพอ เดี๋ยวอยู่นี่ยิงไปไหนบ้าเปล่า ตอนนี้เก็บหมดละมั้งตอนนี้ครับเมืองนี้จะบอกว่าผมยึดเรียบร้อยแล้วใครที่กล้ามาแหลมแถวนี้ก็จะต้องกลายเป็นเถ้าถ่านเป็นผงธุลีโอ้ นี่แป๊บโอเคออกมาละอ่าไม่ล้างตูดด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องบวกละไม่มีเวลามาล้างตูดอุ้ยไปละ เอาไงดีเขาบวกกันแล้วว่าเราควรจะแอบไหมไม่ได้ครับไม่ใช่วิถีลูกผู้ชายนะครับเราต้องไปบวกกับเขาด้วย ตายครับหนึ่งศพ ใช้สมองนะครับไม่ใช้กำลังเวลาเล่นเฮ้ยโดนฝนโดนฝนโดนฝนตลกตลกอ้าอ้าโดนฝนอ้า แม่งเอ้ยต้องเปิดเผยตัวตนเลยกูครับถึงเวลาที่เราจะต้องโชว์เอ่อสเต็ปนะครับที่เราพยายามฝึกฝนมาอย่างดี แม่งเอ้ยกว่ากูจะสร้างทีกูโดนฆ่าตายก่อนแบบเนี้ยไปเฮ้ยสีทองอ๋อเย่สีทองดีกว่านะครับไม่รู้เหมือนกันว่าดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้ว่ากูลงล่างแล้วเป็นชนชั้นล่างก่อนนะครับให้พวกชนชั้นสูงบวกกันก่อน <laughs> แอบในพุ่มไม้เฉยเลยทุเรศว่ะไม่ทำเงินหล่นไว้แถวนี้มาหาก่อนเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปบวกทีหลังพวกนั้นฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้ แม่งเอ้ยยิงไม่โดนไอ้ห่าเอ่อศพรายแรกก่อนเลยนะเออเป็นตัวนู้นเลยน่าสงสารวันดันมันเลือกบ้านเดียวกับพี่ก็ต้องสังเวยครับด้วยชีวิต อ่า ที่ผายเปิดไม่ได้นี่หว่าอันเนี้ย ไปละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงแรงโอ้โอ้โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้อันนี้ นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเอ้าอาวุธแล้วครับหายแล้วกูไม่มีปืนที่ผายของจริงแล้วนะแบบเนี้ย เฮ้ยไม่มีปืน อ๋อ เอ้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโอ้ ผมก็ว่าทำไมกล่องมันวางให้แบบเปิดแบบอลังการจังวะ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเอ่อประสบการณ์ <laughs> Do you speak English? I can speak English a little bit a little bit อะ really really a little bit ถูกปะวะเขาลงไหนกัน ลงไหนกันลงเมืองโน้นอ่าโอเคครับ เราจะต้องมายึดเมือง อย่ามีใครทะลึ่งมาลงด้วยกันอีกนะ นะยิงหัวแตกเลย ยิงหน้าไงนะบอกก่อนไปเอ้ยเฮ้ยเจอแล้ว อุ้ย มาดิครับ มาดิครับ โอ้ เอาสร้างอะไรวะเนี่ย เอา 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 เอากดเลย เอา เนี่ยโลกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้วว่าอย่าโลกก็ยังจะโลก ไหนวะ แม่งเอ้ยแม่งเติมเลือดอยู่อ่ะ อุ้ย เปลี่ยนปืน shotgun ดิครับ shotgun ทีเดียว ทีเดียว อ้าวอุ้ยทำเป็นสร้างทำเป็นสร้างท้ายก็ตายอยู่ดี สร้างไปยิงไม่โดนก็เท่านั้นนะน้องจำไว้จำคำพี่ไว้เลยนะ จำไว้ให้ดีจำไว้ขึ้นใจเลยนะ เฮ้ยอย่าโอ้ ได้ได้เอาใช่ไหมมามึงมามึงมากูจะสร้างเสร็จอยู่แล้วมึงมา มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เลยนะมึงมานี่เลยนะ เฮ้ยมันมันเดี๋ยวเรามันบินมาแล้วโอ้ยโอ้ยทุกทิศทุกทางทุกทิศทุกทางเดี๋ยว ที่ผ่านแล้วกูต้องขึ้นแล้วเว้ยกูต้องขึ้นแล้วกูต้องขึ้นแล้ว วงมาแล้ว ไหนวะต้องขึ้นแล้วอย่าเพิ่งมายุ่งกับกู อุ้ย มึงลงมาดิ อ่ะได้มามามา มาดิ เฮ้ยวงมาแล้วเนี่ย ลงมาลงมา ลงมานี่มา โหมันเอาว่ะมันเอาเรื่องว่ะไอเนี้ย เอาปิดตัวเองเอาเอาปิดตัวเองเอา เอา เอาอะไรเอาเอากูสร้างอะไรของกูวะเนี่ยเอา โอ้โหแม่งแบบ โอ้โหสร้างขังตัวเองนะครับคือแบบ งงไม่รู้สร้างอะไรอะ เฮ้ยใครจะลงได้ก่อนครับ ฮัลโหล เอาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้มันเล็งเป้าหมายเดียวกับพี่นะครับก็คือไอ อยู่ไหนวะเอ้า มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิเฮ้ยมันหนีเดี๋ยว โอ้ย อะไรวะ ทีเดียวขอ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 ทีเดียวแล้วเดี๋ยวมึงได้ไปเล่นตามใหม่เลยนะ ไอ้เหี้ยตามไม่ทันว่ะ <laughs> ตามไม่ทัน โอ้ โหยิ่งตียิ่งช้ากว่าเดิมเว้ยมันจะได้ปืนก่อนนะถ้าแบบเนี้ย รู้ปะ <laughs> หันมาสวนดิวะมึงจะหนีทำไมวะฮะเออ ที่ผ่านมันจะได้ปืนละ ยังไงวะเนี่ย ทีเดียว จ้า ควาย <laughs> เป็นไงล่ะโอ้โหวิ่งมาราธอนกันไปดีครับเอ้ยล่มมาแล้วอ๋อในสุดเราก็ได้ล่มนะครับ ใช้ล่มดิวะ เอาทุบไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนวะเอ้าเอ้า โอ้ย อะไรวะ คนกำลังลองล่มเลยโอ้โหทำเป็นโชว์ทำเป็นโชว์แม่เมย เฮ้ยเอาแล้วล่มไอ้นี่มันล่มแบบ ล่มแห่งความซวยอะบอกเลยครับถือล่มที่ไรตายทุกที เราจะต้องล้างอาถรรพ์นะครับล่มแห่งความซวยบอกเลยนะมีล่มอันนี้ที่ไรตายทุกทีแล้วเราลองใช้ล่มสู้ดูนะ โอเคปะวันนี้เดี๋ยวพี่จะลองใช้ล่มสู้ดู <laughs> เหมือนเทแล้วอะแบบยอมแพ้แล้วอะไม่ไหวละ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเอ้า เอ้า เดี๋ยว มันอยู่ข้างบนนี่หว่าเดี๋ยว อยู่ไหนวะ เอ้าอ๋อปืนอยู่ไหนปืนเฮ้ยปืนอยู่นี่อันหนึ่งละ เรียบร้อยครับตอนนี้บอกเลยว่าชะตาพวกมัน โอ้ อาเลเซอร์ยา โอ้โดนเลเซอร์เล็งว่ะน่ารำคาญว่ะเลเซอร์พวกเนี้ย โอ้โดนเล็งเงี้ยโดนเล็งเงี้ย โดนหมายปองเงี้ย เฮ้ย อะไรหนู อ่าตอนนี้ครับเลือดก็เหลือประมาณสิบนะครับคิดว่าโดนยุงกัดกันตายแล้วถ้าเลือดแบบนี้ไปแล้วเดี๋ยวแล้วขอเลือดขอเลือดพอปืนปืน ก็บอกว่าขอเลือดไงก็บอกว่าขอเลือดไงก็ยังจะให้ปืนมาอีกเพื่อ ไม่เฟี้ยวเลยนะไม่เฟี้ยวเลยแบบนี้ จะตายเอาง่ายๆนะแบบเนี้ย ขอเลือดได้ไหมครับขอเถอะครับเลือดอะ เลือดอะเอาเอ่อผ้าพันแผลที่ก๊อกมาก็ได้จริงๆเออปืนเต็มไปหมดนะแต่ไม่มีเลือดสักอันโดดลงไปตายเลยดีไหมไปเถอะครับ อ๋อ เป็นไงโอ้ร้อนแรงอ๋อเต้นด้วยอ๋อ นี่มันถิ่นเขาเห็นสกรีนไหมครับโครงกระดูกไงเห็นโครงกระดูกไหมครับเป็น กัปตันนะครับกัปตันฮุกเป็นไงครับโอ้มีหน้ามันเล่นโหดจังวะ อ๋ออาบแดดอาบไฟ อ๋อ อ๋อเต้นหน่อยก่อนไป เฮ้ยพอแล้วบวกได้แล้วตอนทุกคนครับพี่จะชนะที่หนึ่งนะก่อนจบ stream เป็นไงเท่เลยวะเพราะว่าพี่ไม่มีร่มเวนนะอะไรนะละไอ้ร่มสีทองได้ทีละตายทุกทีเลยเนี่ยโทษร่มอะโทษร่มไม่โทษฝีมือเฮ้ยเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้ว ไปอีกแล้วหนึ่งศพนะครับที่ต้องสังเวย ข้างบน ข้างบนนู้นมีหนึ่งตัวเดี๋ยวเราไปเก็บมันนะครับ ตอนนี้ให้โอกาสให้มันได้สูดอากาศหายใจในเกมนี้ก่อนอีกสักแป๊บหนึ่ง เราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะ เกาะแตกไปดิมึงเกาะแตกไปดิมึง อ้อมก่อนอ้อมก่อนมันสร้างเก่งอยู่นะไม่ชอบพวกสร้างเก่งเลยวะแต่อย่างที่บอกนะเว้ยสร้างเท่าไหร่ยิงไม่โดนก็เท่านั้นแหละ เฮ้ย จากไหนวะไม่รู้อะไปบวกแล้วเว้ย เอ้าเลย โอ้ยกดอะไรอีกอะกูสร้างมั่วอะ โอ้ย โอเคก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอีก นะน้องๆที่น่ารักทุกคน ครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ